บทสนทนาภาษาอังกฤษ เรื่อง ตอนนี้หรือทีหลัง Chris, where are you going? Chris คุณกำลังไปไหน I'm going to the store. I need to buy something. ผมจะไปร้านค้า ผมต้องการไปซื้อของ Really? I need to go to the store too. จริงหรือ ฉันต้องการไปร้านค้าเหมือนกัน Would you like to come with me? คุณอยากไปด้วยกันกับผมไหม Yes, let's go together. ได้ ไปด้วยกันเถอะ Would you like to go now or later? คุณอยากจะไปตอนนี้เลยหรือว่าเอาไว้ทีหลัง Now ตอนนี้ What? อะไรนะ Now would be better. ตอนนี้น่าจะดีกว่า Okay, let's go. ตกลง งั้นไปกันเลย Should we walk? เดินไปดีกว่าไหม No, it's too far. Let's drive. ไม่ดีกว่า มันไกลทีเดียว ขับรถไปเถอะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนาภาษาอังกฤษ เรื่องตอนนี้หรือทีหลัง ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ